ตอนนี้ลำเลียงไม้นะครับออกจากพื้นที่ นะครับตรวจยึด ร่วมกันนะครับ
ท้ายแล้วบอกบอก
ท้ายแล้วครับ โอ้ได้ยินเขา
ทยอยลำเลียงไม้ออกนะครับ
โอ้ท้ายสัมภาระเนี่ยนี่
มันหนักหน่อย
ได้คือได้หาว
เพราะว่าที่แบกลงมาแล้วว่าหัวหน้าจุ๊บคนไหวแบก ไหวก่อน
ปรากฏว่าเรา พบ ไม้จำนวนนี้ซุกซ่อนอยู่ในป่านะครับ บริเวณนี้นะครับแล้วก็เราก็ได้วางกำลังกันทั้งทั้งทหารพรานทั้งทหารร้อยรอนะครับที่ช่วยกันเพื่อจะ จับกลุ่มกับผู้ที่ลักลอบอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าทั้งคืนครับเมื่อคืน เรา ไม่มีร่องรอยที่จะเข้ามาอีกเราตัดสินใจตรวจยึดวันนี้นะครับ มาทั้งหมดจำนวนเก้า เก้า เก้าท่อนครับเป็นไม้ชิงชันทั้งหมดนะครับ แล้วปรากฏว่าเราเจอ เจออุปกรณ์เสพยา ผมว่าน่าจะเป็น ไอซ์ นะครับน่าจะเป็นไอซ์นะครับนี่หลอดโอ้หลอดยาบ้านะ นี่หลอดยาบ้าครับ ผม จึงเชื่อว่ากระบวนการทำไม้ มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เมื่อวานได้ได้ ได้สอบ สอบสวนผู้ต้องหาเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่าเขาบอกมาเมื่อวานมาสิบสามคน แล้วก็มีคนนำทางเป็นคนไทยด้วยนะครับ แล้วก็ กระบวนการนี้ ตอนนี้ออเดอร์เป็นไม้ชิงชัน